ก็สวัสดีครับวันนี้นะผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook ใหม่นะครับ สำหรับคนที่จำรหัสผ่านเฟซปัจจุบันไม่ได้นะครับแต่ว่ายังเข้าเฟซนะครับที่มือถือเครื่องเดิมได้อยู่นะครับต้องการที่จะเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ ให้ทำตามวิธีนะครับที่ผมจะแนะนำในคลิปวันนี้ได้เลยนะครับ เข้าไปที่หน้า Facebook นะครับเลือกไปที่เมนูขีด3ขีดครับ เลือกเมนูการตั้งค่านะครับที่เป็นรูปเครื่องหมายฟันเฟืองตรงนี้ครับ เลือกไปที่ศูนย์บัญชีกดแตะเข้าไปครับ เลื่อนไปที่คำว่ารายละเอียดส่วนตัวนะครับกดไปได้เลยนะครับ เลือกคำว่าข้อมูลการติดต่อ ในหน้านี้นะครับก็คือเป็นหน้าข้อมูลการติดต่อที่ผูกกับบัญชี Facebook ของเรานะครับ ในการที่จะรีเซ็ตนะครับหรือว่าเปลี่ยนรหัสใหม่ได้นะครับ Facebook จะมีการส่งรหัสมายืนยันนะครับก็คือจะส่งเป็นเลข6ตัวนะครับมาที่เบอร์โทรของเรานะครับหรือว่าส่งมาที่อีเมลนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในหน้านี้นะครับเราต้องมีข้อมูลอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับที่เราสามารถรับรหัสยืนยันจาก Facebook ได้นะครับ แต่ถ้าของใครนะครับในหน้านี้ทั้งเบอร์โทรนะครับหรือว่าอีเมลไม่ได้ใช้แล้วนะครับ แนะนำว่าเราจะต้องเข้าไปเพิ่มนะครับเบอร์โทรหรือว่าอีเมลเข้ามาก่อนนะครับ วิธีการเพิ่มก็กดไปตรงคำว่าเพิ่มผู้ติดต่อใหม่ จะเพิ่มเป็นเบอร์โทรเข้ามาก็ได้นะครับหรือว่าเพิ่มเป็นอีเมลก็ได้นะครับ ถ้าเพิ่มเบอร์โทรนะครับก็ใส่เบอร์โทรเข้าไปแล้วก็กดปุ่มเครื่องหมายติ๊กถูกตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราเพิ่มนะครับเบอร์โทรหรือว่าอีเมลเข้ามาแล้วนะครับข้อมูลใหม่ก็จะเด้งมาอยู่ในหน้านี้นะครับ ถ้าเกิดในหน้านี้นะครับเรามีข้อมูลอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับที่เราสามารถรับรหัสยืนยันได้แล้วนะครับ ให้เรากดย้อนกลับออกไปได้เลยนะครับ กดออกไปอีกทีหนึ่งครับ เราก็เลือกไปที่เมนูรหัสผ่านและความปลอดภัย เลือกเปลี่ยนรหัสผ่าน แตะไปที่โปรไฟล์ Facebook เลือกตรงคำว่าลืมรหัสผ่านของคุณใช่ไหม สำหรับในหน้านี้นะครับก็คือจะเป็นหน้าที่เราต้องเลือกช่องทางในการรับรหัสยืนยันจากทาง Facebook นะครับก็คือเราต้องเลือกมา1ช่องทางนะครับเป็นช่องทางที่เราสามารถรับรหัสยืนยันได้นะครับอย่างเช่นจะเลือกรับรหัสยืนยันทางอีเมลนะครับหรือว่าทาง SMS ก็ได้นะครับ ก็ให้เลือกช่องทางที่เราสามารถรับรหัสได้นะครับ จากตัวอย่างผมก็จะเลือกรับรหัสยืนยันทางอีเมลนะครับ จากนั้นกดปุ่มคำว่าดำเนินการต่อ ในหน้านี้ครับ Facebook ก็คือจะมีการส่งรหัสยืนยันนะครับที่เป็นเลข6ตัวนะครับไปที่อีเมลของเรานะครับ เราก็ต้องไปดูรหัส6ตัวนะครับแล้วก็นำรหัส6ตัวมาใส่นะครับ หลังจากที่กรอกครบแล้วครับกดปุ่มคำว่าดำเนินการต่อ สำหรับในหน้านี้ครับก็จะเป็นหน้าที่เราต้องตั้งรหัสผ่านเฟซใหม่นะครับซึ่งต้องตั้งเป็นขั้นต่ำ6ตัวนะครับจะตั้งเป็นตัวเลขอย่างเดียวก็ได้นะครับหรือว่าเป็นตัวเลขนะครับผสมกับภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ หลังจากที่ตั้งรหัสเสร็จนะครับให้เราสังเกตตรงช่องนี้นะครับถ้าเกิดเราติ๊กเครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับก็คือเครื่องเดิมนะครับมือถือเครื่องเดิมที่เราเคยเข้าก่อนหน้านี้นะครับจะออกจากระบบให้อัตโนมัตินะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนรหัสผ่านสำเร็จนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ติ๊กนะครับ แล้วกดปุ่มถัดไปนะครับหลังจากที่เปลี่ยนรหัสใหม่นะครับเครื่องอื่นที่เราเคยเข้าอยู่ก็ยังเข้าได้เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับเลือกเป็นติ๊กก็ได้นะครับหรือว่าไม่ติ๊กก็ได้จากตัวอย่างผมก็จะเลือกเป็นติ๊กนะครับเพราะว่าต้องการให้ออกจากระบบเครื่องอื่นด้วยนะครับ จากนั้นนะครับกดปุ่มคำว่าถัดไปครับ หลังจากที่เรากดปุ่มถัดไปไปแล้วเรียบร้อยนะครับหน้าจอ Facebook นะครับก็จะเด้งกลับมาเป็นหน้าจอแรกนะครับหน้านี้นะครับ ถ้าเกิดเด้งมาเป็นหน้าจอแรกแบบนี้นะครับแสดงว่า รหัสผ่านนะครับ ที่เราเปลี่ยนไปเมื่อสักครู่นะครับก็คือ เราเปลี่ยนสำเร็จแล้วนะครับ แต่สำหรับบางคนนะครับหน้าจอนะครับหลังจากที่กดถัดไปแล้วนะครับหน้าจออาจจะขึ้นแบบนี้นะครับขึ้นคำว่าเกิดข้อผิดพลาดนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือไม่เป็นไรนะครับเราสามารถที่จะเช็คได้นะครับว่ารหัสผ่านที่เราเปลี่ยนไปเมื่อสักครู่นะครับสำเร็จหรือเปล่านะครับวิธีการเช็คนะครับให้เราออกจาก Facebook ไปก่อนนะครับ ให้กดปุ่ม Home ออกไปก่อนนะครับ จากนั้นเลือกไปที่เครื่องหมายขีดนะครับ3ขีดตรงด้านริมซ้ายนะครับ แล้วก็ปัดนะครับ Facebook ออกไปได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดไปที่ Facebook ใหม่ครับ หน้า Facebook เลือกเหมือนเดิมครับขีด3ขีด แตะไปที่เครื่องหมายฟันเฟือง แตะไปที่ศูนย์บัญชี เลือกเมนูรหัสผ่านและความปลอดภัย เลือกเมนูเปลี่ยนรหัสผ่าน แตะไปที่โปรไฟล์ Facebook ในหน้านี้นะครับให้เราสังเกตตรงช่องนี้นะครับช่องรหัสผ่านปัจจุบันนะครับก็จะมีวงเล็บนะครับเขียนว่าอัปเดตในวันที่ ให้เราสังเกตนะครับว่าวันเดือนนะครับที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ตรงกับ วันที่เราทำรายการเปลี่ยนรหัสผ่านเฟซไหมนะครับถ้าสมมติว่าเปลี่ยนแสดงว่า รหัสที่เราเปลี่ยนเมื่อสักครู่ก็คือเราตั้งสำเร็จแล้วนะครับผม แต่ถ้าของใครนะครับในช่องนี้นะครับตรงวันและเดือนนะครับไม่ตรงกับวันที่เราทำรายการนะครับแสดงว่า เรายังเปลี่ยนรหัสผ่านเฟซไม่สำเร็จนะครับ เราก็ต้องเข้าไปทำใหม่อีกทีหนึ่งนะครับวิธีการก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าใครที่ ลองแล้วนะครับ มีปัญหาหรือว่าติดตรงขั้นตอนไหนนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์นะครับ มาไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบนะครับ การแนะนำไว้เท่านี้ก่อน แล้วก็ค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ